คุณผู้ฟังครับ เคยยืนสับสนอยู่หน้าแผนกนมในซูเปอร์มาร์เก็ตไหมครับ นมวัวกล่องเดิมๆที่เราดื่มกันมาตั้งแต่เด็ก วันนี้มันอยู่เคียงข้างกับนมอัลมอนด์สีขาวนวล นมถั่วเหลืองสูตรหวานน้อย นมข้าวโอ๊ตกลิ่นหอม และอีกสารพัดนมจากพืชที่วางเรียงราย หลายคนหันมาดื่มนมพืชเพราะเชื่อว่าดีต่อสุขภาพกว่า บางคนเลี่ยงนมวัวเพราะกลัวอ้วน กลัวท้องอืด กลัวคอเลสเตอรอล แต่คำถามที่แท้จริงคือ การเปลี่ยนจากนมวัวเป็นนมพืชแบบนี้ มันดีต่อสุขภาพจริงหรือเปล่า หรือว่าเรากำลังแลกสารอาหารสำคัญไปกับเทรนด์สุขภาพที่อาจยังตอบไม่ได้ครบทุกข้อ ถ้าวันนี้ผมบอกคุณว่า นมที่คุณเลือกดื่มทุกเช้าอาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายคุณเลย แล้วเราจะเลือกดื่มอะไรดี และข้อมูลทางวิทยาศาสตร์บอกอะไรกับเราบ้าง ในวันนี้เรื่องไม่รู้รอบตัวจะพาคุณผู้ฟังไปไขปริศนาคำถามยอดฮิตในยุคสุขภาพมาแรง นมวัวกับนมพืชอันไหนดีกว่ากัน เราจะเจาะลึกข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ งานวิจัยระดับสากล และความจริงด้านโภชนาการที่หลายคนอาจยังไม่รู้ ตั้งแต่โปรตีน แคลเซียม วิตามิน ไปจนถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพในระยะยาว ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังตัดสินใจจะเปลี่ยนนมดื่ม หรือสงสัยว่านมในแก้วของคุณให้ประโยชน์แค่ไหน เรื่องนี้จะทำให้คุณมองนมในมือเปลี่ยนไปตลอดกาล พร้อมแล้วนะครับ ตามผมไปหาคำตอบที่แท้จริงกัน หัวข้อที่ 1 นมวัว โภชนาการธรรมชาติที่ครบ แต่ไม่ใช่สำหรับทุกคน คุณผู้ฟังครับ นมวัวไม่ได้ดีหรือร้ายแบบที่ใครต่อใครตัดสินกันง่าย ๆ มันคือผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่มีจุดแข็งและจุดอ่อนชัดเจน จุดแข็งที่สุดของนมวัวคือความหนาแน่นของสารอาหาร ข้อมูลจากองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติระบุชัดเจนว่า นมวัว 1 แก้วประมาณ 240 มิลลิลิตร มีโปรตีนสูงถึง 8 กรัม และเป็นโปรตีนสมบูรณ์ที่หาได้ยากจากพืชอื่น นี่คือโปรตีนคุณภาพสูงที่ร่างกายนำไปใช้สร้างกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมเซลล์ และสนับสนุนการเจริญเติบโตได้เต็มที่ โดยเฉพาะในเด็ก วัยรุ่น และผู้สูงอายุที่ต้องการโปรตีนในการดูแลมวลกล้ามเนื้อและกระดูก นอกจากนี้ นมวัวยังเป็นแหล่งแคลเซียมและฟอสฟอรัสตามธรรมชาติ ซึ่งร่างกายดูดซึมได้ดีเพราะจับคู่กับโปรตีนเคซีนและน้ำตาลแลคโตส วิตามิน B12 ที่สำคัญต่อระบบประสาทและเลือดก็มีอยู่ตามธรรมชาติ ไม่ต้องพึ่งการเติมเสริมเหมือนนมพืชหลายชนิด แต่นมวัวก็มีข้อจำกัดสำคัญ นั่นคือแลคโตส สถิติจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐบอกเราว่า ประมาณ 65-70%ของผู้ใหญ่ทั่วโลก มีภาวะการย่อยแลคโตสไม่ได้ในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะในประชากรเอเชียที่พบได้สูงมาก อาการก็คือท้องอืด มีแก๊สในท้อง ปวดท้องหรือท้องเสียหลังดื่มนมวัว และสำหรับบางคนที่แพ้โปรตีนนมวัวโดยตรง อาการอาจรุนแรงถึงขั้นหายใจลำบากได้ นี่คือเหตุผลที่คนจำนวนมากต้องหันไปหาทางเลือกอื่น หัวข้อที่ 2 นมพืช ทางเลือกที่หลากหลาย แต่ไม่เท่ากันเสมอไป แล้วนมพืชล่ะครับ มันคือคำตอบที่ดีสำหรับทุกคนจริงไหม คำตอบคือ แล้วแต่ชนิดและยี่ห้อ นมพืชไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เดียว แต่เป็นกลุ่มใหญ่ที่มีสารอาหารต่างกันมาก ข้อมูลจากการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Frontiers in Nutrition ชี้ให้เห็นความแตกต่างชัดเจน นมถั่วเหลืองเป็นนมพืชชนิดเดียวที่มีโปรตีนใกล้เคียงนมวัว ประมาณ 7-8 กรัมต่อแก้ว และเป็นโปรตีนสมบูรณ์ที่หาได้ยากจากพืชอื่น ขณะที่นมอัลมอนด์ดูเหมือนจะได้รับความนิยมสูง แต่ในทางโภชนาการมันมีโปรตีนน้อยมาก เพียง 1-2 กรัมต่อแก้ว และแทบไม่มีสารอาหารอื่นจากอัลมอนด์เหลืออยู่เลย นอกจากรสชาติและกลิ่น นมข้าวโอ๊ตอาจจะให้รสชาติหอมมัน แต่ก็มีโปรตีนต่ำและมีน้ำตาลธรรมชาติสูง ซึ่งอาจไม่เหมาะกับผู้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และนี่คือประเด็นสำคัญที่หลายคนมองข้าม นมพืชส่วนใหญ่ที่วางขายกันในตลาด ผ่านกระบวนการแปรรูปที่ทำให้สารอาหารจากพืชต้นทางลดลงอย่างมาก สิ่งที่เหลือมักจะเป็นน้ำ สารให้ความข้นหนืด สารทำให้คงตัว และรสชาติ สารอาหารสำคัญอย่างแคลเซียม วิตามินดี วิตามิน B12 ที่เราเห็นบนฉลาก ส่วนใหญ่คือสิ่งที่ผู้ผลิตเติมเสริมเข้าไปในขั้นตอนสุดท้าย ไม่ใช่สารอาหารที่มาจากพืชนั้นโดยตรง และงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียยังเตือนว่า แคลเซียมที่เติมในนมพืช อาจไม่ถูกดูดซึมได้ดีเท่าแคลเซียมตามธรรมชาติในนมวัว เพราะขาดสารช่วยดูดซึมอย่างแลคโตสและโปรตีนเคซีน ดังนั้น การเลือกนมพืชไม่ใช่แค่เลือกชนิด แต่ต้องอ่านฉลากให้เป็น หัวข้อที่ 3 โภชนาการเชิงลึกและความเสี่ยงที่มองไม่เห็น คุณผู้ฟังครับ เมื่อเรามองลึกลงไปในแก้วนมของเรา มีรายละเอียดทางวิทยาศาสตร์หลายอย่างที่ควรรู้ อย่างแรกคือสารต้านโภชนาการ ในพืชหลายชนิดมีสารไฟเตตและออกซาเลต ซึ่งสามารถจับกับแร่ธาตุอย่างแคลเซียม เหล็ก สังกะสี และลดการดูดซึมของแร่ธาตุเหล่านี้ในร่างกายเรา หมายความว่า แม้ฉลากจะบอกว่านมอัลมอนด์มีแคลเซียม 300 มิลลิกรัม ร่างกายเราอาจดูดซึมไปใช้ได้จริงไม่ถึงครึ่ง อย่างที่ 2 คือน้ำตาลแฝง นมพืชรสหวาน รสช็อกโกแลต หรือรสวานิลา อาจมีน้ำตาลเพิ่มสูงถึง 2-3 ช้อนชาต่อแก้วเลยทีเดียว ซึ่งถ้าดื่มทุกวันอาจส่งผลต่อน้ำหนักและระดับน้ำตาลในเลือดโดยไม่รู้ตัว อย่างที่ 3 คือความเสี่ยงในกลุ่มเปราะบาง รายงานจากกุมารเวชศาสตร์อเมริกันระบุชัดเจน การให้เด็กเล็กดื่มนมพืชที่ไม่เสริมสารอาหารเป็นประจำ อาจนำไปสู่ภาวะขาดแคลเซียม วิตามินดี และโปรตีน ส่งผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของกระดูก ในปี 2022 มีรายงานเคสเด็กอายุ 2 ขวบในแคนาดา ที่ดื่มแต่นมอัลมอนด์ไม่เสริมสารอาหาร ผลคือมีระดับแคลเซียมในเลือดต่ำมาก และกระดูกเปราะบางผิดปกติ นี่ไม่ใช่การบอกว่านมพืชไม่ดีนะครับ แต่คือการเตือนว่าการเลือกต้องมีข้อมูล คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราได้เห็นความจริงทั้งสองด้านของโลกเครื่องดื่มสีขาวกันแล้วนะครับ บทเรียนสำคัญที่ผมอยากจะฝากไว้มี 3 ข้อ เพื่อให้คุณนำไปปรับใช้ได้จริงครับ ข้อแรก อย่าเชื่อแค่หน้ากล่อง แต่ต้องอ่านหลังกล่อง ไม่ว่าจะเป็นนมชนิดไหน ให้พลิกดูปริมาณโปรตีน แคลเซียม และที่สำคัญที่สุดคือน้ำตาลแฝงครับ เลือกยี่ห้อที่เสริมวิตามิน B12 และ D เพื่อให้ได้รับสารอาหารใกล้เคียงนมวัวที่สุดถ้าคุณเลือกสายพืช ข้อที่ 2 ฟังเสียงร่างกายตัวเอง ถ้าดื่มนมวัวแล้วรู้สึกไม่สบายตัว ท้องอืดหรือมีผื่นขึ้น อย่าฝืนครับ ปัจจุบันมีนม alternative ชั้นดีให้เลือกใช้ทดแทนกันได้มากมายครับ และข้อที่ 3 สร้างสมดุลด้วยความหลากหลาย เราไม่จำเป็นต้องดื่มนมชนิดเดียวไปตลอดชีวิตครับ วันที่คุณไปออกกำลังกายอาจจะเลือกนมวัวหรือนมถั่วเหลืองเพื่อเอาโปรตีน วันที่อยากดื่มกาแฟยามบ่ายอาจจะเลือกนมโอ๊ตเพื่อลดแคลอรี่ การสลับหมุนเวียนจะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่หลากหลาย และลดความเสี่ยงจากการสะสมสารเติมแต่งบางชนิดครับ สำหรับวันนี้ เรื่องไม่รู้รอบตัวต้องขอลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราได้แบ่งปันกันในวันนี้จะช่วยให้คุณผู้ฟังเข้าใจโลกรอบตัวได้ดียิ่งขึ้น และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจ เพราะในโลกที่ข้อมูลไหลเวียนอย่างรวดเร็ว การรู้เท่าทันจะทำให้คุณได้เปรียบ และก้าวทันการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าผู้อื่น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณรู้ทันก่อนใคร และไม่พลาดทุกกระแสสำคัญ สวัสดีครับ